เหตุผลที่ขึ้น ของเซ็ตร้อยกว่าไม่รู้ร้อยกว่าเท่าไหร่จุดแล้วเนี่ยมี2เรื่องก็คืออย่างที่คุณกีตาร์เรียนคือการเมืองที่ปลดล็อก ว่ารัฐบาลชุดนี้ แลนสไลด์ได้193เสียง จะรวมคะแนนอะไรต่างๆเนี่ยรัฐบาลน่าจะได้300บวกๆอันนี้คือสิ่งที่ตลาด happy 1ช็อต อีกช็อตนึงเนี่ยก็คือถ้าใครสังเกต ช่วงตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้7นางฟ้ายัง ผลงานยังไม่ค่อยสู้ดีนัก ผลงานของ7นางฟ้าในเชิงของผลตอบแทนหุ้น ไม่ค่อยสู้ดีนัก ส่วนใหญ่เป็นลบกันหมดเท่าที่ผมเช็คตัวเลขล่าสุด มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า sector rotate หรือว่า asset class rotate มาจาก tech จาก big tech มาที่หุ้น value เพราะว่านอกจากหุ้นไทยที่ขึ้น S&P 493 หรือว่า 493 ตัวที่เหลือที่ไม่ใช่ tech แข็งแกร่งกว่านะครับแข็งแกร่งกว่าเมื่อเทียบกับ7 นางฟ้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือ2เรื่องที่ทำให้เซ็ตเราเนี่ยได้2เด้ง การเมืองเรามีเสียภาพปุ๊บ flow มันออกจาก tech พอดีเขาก็ไปหาที่อื่นซึ่งแน่นอนพอ การเมืองมันนิ่งอีกอ่ะเป็นบวกบวกบวกกับบวกเงินก็เลยไหลเข้ามาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนกลัวเรื่องของหุ้นเทคโนโลยีสหรัฐมากเพราะว่า ตัวเลข CAPEX หรือตัวเลขที่ มีประกาศการลงทุนอะไรต่างๆไปเนี่ยมันค่อนข้างสูงมาก ถ้าใครที่คุ้นภาพกับหุ้นไทยก็เหมือนกับตอนที่เราลงทุน 5G แล้วหุ้น Advance DTAC สมัยนั้น ปรับตัวลงแรงเพราะว่าพูดง่ายๆฮะมันลงทุนเยอะมันบีบกระแสเงินสด Free Cash Flow อาจจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือ2จุดที่ทำให้หุ้นไทยทะลุขึ้นมา 1,450 คำถามคือมันจะไปต่อได้ไหม ก็ target สิ้นปีของเราคือ 1,480 นะครับแล้วก็
ค่ะ
1,400 กลางๆถึง 1,400 ปลายๆเนี่ยถ้า PE มันคิดเป็นประมาณ15เท่ากว่าๆใกล้ๆ16เท่าเทียบกับตลาดหุ้นอื่นๆที่22เท่าผมคิดว่ายังไม่แพง 15-16 เท่าเนี่ยไม่แพงถ้าการเมืองได้300เสียง ต้องย้ำอย่างนี้ถ้าได้การเมืองที่ ค่อนข้างปึก พรรคร่วมถอนตัวก็ไม่มีปัญหาก็อยู่ได้ถ้าแบบนี้ฮะ 15-16 เท่าสำหรับ PE set ไม่แพงครับ
ค่ะแต่ว่าจากที่คุณกรรณ์บอกนะคะคือเป้า1480นะคะจากปัจจุบัน1450บวกบวกเนี่ย upside มันก็จะเหลือน้อยเต็มทีเลยนะคะ
ในความเห็นของเรา เรื่องของ upside ตรงนี้ฮะ เรามีการอัปเกรดขึ้นหลังจากมีรู้ผลการเลือกตั้งเราอัปเกรดจาก 1,400 เป็น 1480 อย่างไรก็ดี
ค่ะ
ยังไอการอัปเกรดตรงนี้เหตุผลหลักๆมันคือเรื่องของการเมืองที่ปลดล็อก เรื่องของ sector rotation หรืออะไรต่างๆเนี่ย รวมถึงกำไรของบริษัทที่ตอนนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ในการรวบรวมอยู่เพราะว่าตอนนี้ไตรมาส 4 งบกำลังออกซึ่งส่วนใหญ่ นอกจากจะดีกว่าคาดแล้วยังมีเซอร์ไพรส์ก็คือการจ่ายปันผลที่มากพอสมควร KTC ประกาศปันผลเซอร์ไพรส์สูงกว่าที่เราคาด Gulf Special Dividend ก็คือกำไรปันผลพิเศษ
ค่ะ
นะครับรวมถึงแบงค์ที่มีโปรแกรมการเขาเรียกว่าซื้อหุ้นคืน TTB ก็เพิ่งประกาศซื้อหุ้นคืน สิ่งเหล่านี้ฮะไม่ว่าจะซื้อหุ้นคืนหรือจ่ายปันผลน่ะมันคือการตอบแทนผู้ถือหุ้นหรือว่าเพิ่ม อัตราผลตอบแทนผู้ถือหุ้นหรือ ROE เพราะนั้นมีโอกาสที่หลังจากนี้กำไรอาจจะถูกปรับได้ ปรับขึ้นอัตรากำไรหรือว่า EPS ของที่เราคาดเนี่ยอาจจะถูกปรับขึ้น เพราะนั้นจากนี้การเติบโตนอกจากเรื่อง PE ที่ได้จากการเมืองแล้วอาจจะปรับกำไรขึ้นด้วยเพราะนั้น target ของเราเนี่ย1480ก็ต้องบอกว่า เริ่มเห็น upside นิดหน่อยนะครับอย่างไรก็ดีแต่เรายังคงประมาณการอยู่เนื่องจากรอดูพัฒนาการปัจจุบันนะครับ
ค่ะ ค่ะสัญญาณของโฟลต่างชาติก็ดูค่อนข้างชัดนะคะเมื่อวานนี้ก็ซื้อก้อนใหญ่แล้วก็ทั้งปีก็ซื้อใกล้ๆ 50,000 ล้านแล้วนะคะคุณกรรณ์ประเมินความต่อเนื่องของโฟลยังไงบ้างคะจะเข้ามาต่อหรือเปล่าหรือว่าการเข้ามาของโฟลก็จะจำกัดเฉพาะการรับผลการเลือกตั้งในช่วงเดือน2เดือนหลังเลือกตั้ง
ผมคิดว่าหลังจากนี้โฟล ค่อนข้างชัวร์แล้วว่าปีนี้โอกาสเป็นซื้อสุทธิ สูง นะครับเพราะว่าการเมืองปลดล็อกคำถามคือจะซื้อต่อเนื่องไหมเพราะว่าจะมาซื้อแค่ช่วง การเมืองนิ่งอย่างเดียวหรือเปล่าก็มีโอกาสที่อาจจะมีเป็น sector rotate กลับเหมือนกันเพราะว่ายังอย่าลืมนะครับ เขามาได้ เขาก็ไปได้เหมือนกัน แต่ประเด็นคือมันจะไปเพราะอะไรแน่นอนถ้ามาซื้อหนักๆเพราะการเมืองเนี่ยก็คือเป็นการซื้อที่ก้นที่
ค่ะ
1,400 1,300 กว่าๆว่าโอเคการเมืองคุณแน่ชัดแล้ว แต่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ ยกตัวอย่าง7นางฟ้ารายงานงบอีกครั้งหรือมีการประเมินตัวเลขยอดขายต่างๆอะไรต่างๆอีกครั้ง แล้วหุ้น7นางฟ้ากลับมาขึ้นอีกแน่นอน sector rotate ก็คือหุ้น value ก็ต้องถูกขายเงินก็ต้องกลับไป tech เหมือนเดิมถูกไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยการที่จะมีสัญญาณขายในช่วงสั้นหรือระยะกลาง อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้ามีสิ่งที่เรียกว่าการ rotate เงินกลับไปที่หุ้นสหรัฐ นะครับอย่างไรก็ดีเราเชื่อว่าไม่เยอะ ไม่เยอะก็คือว่าจากจำนวนเงินที่ซื้อมาตอนแรกกับจำนวนเงินที่ rotate เข้ามาเนี่ย เขาไม่ได้ไปหมดพูดง่ายๆ ผมเชื่อว่าตอนนี้ฝรั่ง มีหุ้นไทยรออยู่แล้วที่ฐานประมาณ 1,400 และเป็นหุ้นใหญ่ นะครับแน่นอนถ้ามีการ rotate เงินกลับก็อาจจะมีแรงขายออกมาได้บ้าง
ค่ะ
แต่เรามองว่าจังหวะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะในการเข้าซื้อตอนนี้หุ้นที่ขึ้นมาขนาดนี้เนี่ย ผมเข้าใจทุกคนน่าจะต้อง ฟังรายการ PPTV Wealth ของเราผมก็มีให้หุ้นไปพอสมควรใครซื้อกัสไป
ค่ะ
ตอนนี้กำไร 50% แล้วนะฮะจาก 40 บาทเป็น 60 บาท
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยหลายตัวผมคิดว่าถ้าหุ้นขึ้นแบบเนี้ย ใครซื้อหุ้นตัวไหนกำไรเยอะกำไรน้อยเพราะตอนนี้หุ้นมันขึ้นค่อนข้างเร็วและแรงนะครับคำแนะนำของผมคือ let profit run ถ้าใครไม่มีวันนี้ต้อง super selective เพราะซื้อตรง 1,450 เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตึงระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ค่ะแล้วส่วนที่ถ้าจะเป็น Super Selective นะคะคุณกรรณ์มองเห็น list หุ้นอะไรที่ยัง Selective ให้ซื้อได้ตอนนี้บ้างคะ
ก็ อย่างที่เราคุยกันไปในอาทิตย์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่าหุ้นไทยเนี่ยไม่เหมาะกับ DCA หุ้นไทยมันเหมาะกับการซื้อให้จบซื้อไม้ใหญ่ เพราะว่า หุ้นไทยเนี่ย ต้องยอมรับว่าการขึ้นเนี่ยขึ้นแรงจริงแต่เป็นการขึ้นเพราะอีเวนต์ก็คือการเมือง sector rotate เข้ามาถูกไหมฮะแล้วก็ต้องยอมรับว่าหุ้นพลังงานหรือหุ้นของเราหรือหุ้นค้าปลีกของเรา คงจะไม่ได้มีนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่เท่ากับเจ็ดนางฟ้าอันนี้ก็ต้องยอมรับเพราะฉะนั้นการ
ค่ะ
DCA ในหุ้นไทยไม่เหมาะอันนี้ก็คืออย่างที่เราบอกไป นะครับเพราะฉะนั้น การซื้ออย่างเนี้ยฮะ มันต้องซื้อดักต่างชาติ แน่นอนคุณจะไปซื้อดักต่างชาติหุ้นใหญ่คงไม่ทันละคุณจะซื้อกราฟดักต่างชาติผมว่าตอนนี้ทุกฝรั่งก็มีกราฟกันเกือบหมดแล้วเพราะฉะนั้นคำถามคือ ฝรั่งจะซื้ออะไรอีก ฝรั่งจะซื้ออะไรอีกในความเห็นของผมและ CGS เราคิดอย่างนี้ครับเราคิดว่าวันนี้ฝรั่งซื้อหุ้นแถวแรกหมดแล้ว แต่ยังไม่ซื้อแถว2แถว3หรือหุ้นกลางหุ้นเล็ก สิ่งที่ทำให้เขาซื้อหุ้นกลางหุ้นเล็กก็คือว่า รัฐบาลที่บอกว่า300เนี่ยชัวร์นะ นายกคนเดิมนะ ทุกอย่างโอเคนะ กำไรที่คุณเริ่มรายงานกันเนี่ยออกมาแล้วดูแล้ว sustain ดูแล้วปึก รวมถึงมาตรการจัดการของกลต.ในแง่ของว่าให้หุ้นกลางหุ้นเล็กที่เรามีปัญหาถ้าฟื้นตรงนี้ได้ แถว2แถว3ผมว่าฝรั่งจะอัดเพิ่มนะครับช็อตต่อไปพูดง่ายๆเพราะนั้นเราต้องเลือกหุ้นแถว2แถว3ที่ฝรั่งยังไม่ได้ซื้อถ้าที่ผม list มาแล้วปลอดภัยระดับหนึ่งนะค้าปลีกเราต้องเลือกโฮมโปรฮะ โฮมโปร เครื่องดื่มเราเลือก CBG นะครับ โรงพยาบาลเราเลือก BCH แต่โรงพยาบาลจะพิเศษนิดนึงเพราะว่า BDMS ก็ยังขึ้นไม่เยอะอาจจะเลือกเป็นตัวนำไปเลยก็ได้ยังเป็นความโชคดีอยู่นะครับ
ค่ะ
รถไฟฟ้าเราชอบเบมก็ยังขึ้นไม่เยอะ นะครับปิโตเราชอบ IVL แต่ปิโตเนี่ยต้องยอมรับว่าพื้นฐานอะไรต่างๆเนี่ย ยังไม่ค่อยดีนักรวมถึงหุ้นที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ตั้งแต่โฮมโปรลงมาเนี่ยต้องยอมรับว่า เอาลุกหรือพื้นฐานเนี่ยสวยสู้ หรือดีสู้แถวแรกไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า Gulf Advance K-Bank CPO อะไรต่างๆเขาเป็นเบอร์หนึ่งของกลุ่มแล้วเขาปึกกว่าอยู่แล้วก็ต้องยอมรับแต่ตอนนี้เรากำลังพูดถึงแถว2สำหรับใครที่อยากจะซื้อหุ้นที่ยังขึ้นไม่เยอะ นะครับเพราะนั้นเราต้องซื้อดักในกลุ่มพวกนี้ในความเห็นของเรา
โอเคค่ะ จากหุ้นไทยนะคะไปที่หุ้นสหรัฐนะคะ เมื่อสักครู่คุณกรรณ์ก็ mention ไปแล้วนะคะว่ามันมีเม็ดเงินที่ rotate มาจากทางฝั่งอเมริกานะคะ ช่วงหลังก็หนักมากสำหรับการขายหุ้น tech ตั้งแต่กลุ่มซอฟต์แวร์ มาจนถึงกลุ่มที่ไปโยงเรื่องของการเงินนะคะ หรือกระทั่งกลุ่มที่อาจจะถูก disrupt จาก AI ก็ตามนะคะรวมไปถึงหุ้นที่มีการลงทุนเยอะงบสวยแต่ก็โดนขายอยู่ดีนะคะ คุณกรรณ์มองแรงขายหุ้นกลุ่ม tech นี่มันจะจบลงเมื่อไหร่ แล้วมันมีโอกาส ช่วงไหนคะที่เม็ดเงินเขาจะไหลกลับไปกลุ่มนั้นบ้าง
ผมเชื่อว่าอย่าง ในความเห็นของผมนะครับ การประเมินเบื้องต้นคือเราก็มีpartner กับ Raymond James คือ Raymond James เนี่ยเขามองว่า ตอนนี้เงินที่ไหลเข้าไป value อ่ะมันก็เยอะระดับหนึ่งจริงๆทุกคนมองเห็นนะทุกคนมองเห็นว่าเงินมันออกจาก S&P Tech หรือ Communication เข้ามาใน S&P Financial Energy อะไรต่างๆ Consumer Material คือมันเข้ามาเยอะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าไอ้เงินที่เข้ามาเยอะเนี่ยทำให้ ความคาดหวังกับสิ่งที่หุ้นกลุ่มเหล่านี้จะ deliver ได้เนี่ย มันอาจจะยากนิดนึงพูดง่ายๆฮะคือเงินเข้ามาเนี่ยแล้วหุ้นขึ้นอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
แต่ บริษัทเหล่านี้ การ deliver performance อาจจะสู้ tech ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนกำลังหาจุดกลับตัวว่ามันพอหรือยัง และมันอาจจะถึงจุดที่เงินจะไหลกลับเข้า tech อีกครั้งหรือไม่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นกลุ่มซอฟต์แวร์หุ้นกลุ่ม tech อะไรต่างๆเนี่ยผมตีเป็น2เรื่องนะ หุ้นกลุ่มซอฟต์แวร์เนี่ย software as a service หรือซอฟต์แวร์ pure ๆเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้อาจจะเรียกว่าเจอทั้งเรื่องนี้ และเจอทั้งเรื่องการ disrupt ของ Cloud Claude Cowork Anthropic อันนี้ผมถือว่าค่อนข้าง มีนัยยะสำคัญ และต้องไปทำการบ้านรายตัวเพิ่ม พวกหุ้นเหล่านี้นะครับ แต่ถ้าเป็น Hyperscaler
ค่ะ
โดยเฉพาะเจ็ดนางฟ้าเนี่ย อันนี้มีลุ้นกว่าในความเห็นของผม อันนี้มีลุ้นกว่าในแง่ที่ว่า ถ้าสมมุติว่าจะมีเงิน flow กลับ แน่นอน ก็เหมือนหุ้นไทยฮะเหมือนฝรั่งเขากลับมาซื้อหุ้นไทย ผมเชื่อว่าหลักการเดียวกันก็คือ เขาก็ต้องซื้อหุ้นใหญ่ก่อน และตอนนี้ forward PE ของทั้ง Microsoft Meta Google ก็อยู่ในระดับ 20 ต้นๆละถ้าเป็น forward PE นะครับ ไม่ได้แพง
ค่ะ
เพราะนั้นผมว่าหุ้นไทยถ้าเราซื้อครบแล้ว ถ้าเราซื้อยังไม่ครบ ให้ซื้อตามที่หุ้นที่ผม list ไปลองเลือกกันดู และจัดการให้ครบ ส่วนเจ็ดนางฟ้าเนี่ย เหมาะกับการ DCA นะปัจจุบันมาก ตอนนี้ Microsoft อยู่ 400 เหรียญ Google เมื่อคืนหลุด 300 เหรียญ นะครับ Netflix เมื่อวานไปที่ 75 เหรียญ ราคาค่อนข้าง เทรดในระดับที่เริ่ม กลางๆแล้วคือไม่ได้แพงจนขนาดที่ว่าโอ้โหตอนนั้น
ค่ะ
Microsoft 500 กว่า Google เกือบจะไป
อืม
400 คืออันตอนนั้นแพงไประดับหนึ่ง
ค่ะ
ตรงนี้มันลงมาแล้วเพราะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะในการเข้าไปเลือกสะสม DCA ผมเชื่อว่าเงินจะกลับเข้ากลุ่มใหญ่ๆ
ค่ะ
ก่อนที่จะเป็น Software as a Service ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้น่าจะมีคำถามจากนักลงทุนไทยมากนะคะคุณกันว่าก่อนหน้านี้ที่หุ้นไทยไม่ไปไหนแล้วก็ไปลงทุนที่อเมริกานะคะตอนนี้ปรากฏว่าติดหุ้นอเมริกานะคะแล้วก็กลับมาที่หุ้นไทย ไม่ทันนะคะแล้วก็มองด้วยความเสียดายนะคะคุณการมองการ balance พอร์ตระหว่างหุ้นไทยกับหุ้นอเมริกาตอนนี้ยังไงบ้างเพราะว่า performance ของหุ้นไทยณปีนี้เนี่ยตอนนี้ดีกว่าหุ้นอเมริกา
ครับคือตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่า <coughs> ถ้าเราคิดตามโมเมนตัมปัจจุบัน เราก็ควรจะต้องอยู่หุ้นไทยถูกไหมเพราะหุ้นไทยมันขึ้นดีกว่า
ค่ะ
แต่เราอย่างที่ผมบอก คำแรกที่ผมบอกสำคัญมาก partner ของเรา Raymond James และเพื่อนๆในอุตสาหกรรมเริ่มเห็นแล้วว่า เงินที่ไหลเข้าไปใน <laughs> กลุ่มอื่นๆของ S&P 500 หรือ เขาเรียกว่าตลาดอื่นๆเนี่ย คำถามคือ flow ที่เข้าไปเนี่ยมันมีความคาดหวังอยู่แล้ว แล้วมันเข้าไปพัก อันที่หนึ่งอันที่สองเข้าไปแล้วเนี่ยความคาดหวังในการ deliver earnings สู้ tech ได้หรือเปล่า เพราะว่าต้องอย่าลืมนะครับ tech ที่ลงเนี่ยกำไรดีหมดอย่างที่คุณกีตาร์เรียน กำไรดีหมดแค่ประกาศการลงทุนที่เยอะเกินไปหน่อยเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้าสมมุติเราหา บริษัทที่ deliver earning สู้ Azure ของ Microsoft 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
ค่ะ
สุดท้ายเดี๋ยวเงินก็ต้องไหลกลับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะวันนี้
อืม
ไม่ควร follow buy ในหุ้นไทยแบบซื้อมั่ว ผมว่าอันนี้ไม่ควร เพราะว่ามันขึ้นมา100กว่าจุดแล้วเสียเปรียบ ต้องซื้อ laggard อย่างที่เราบอก
ค่ะ
แล้วต้องกลั้นใจซื้อหุ้นสหรัฐที่ยัง งงงงงงกันอยู่ตรงนี้ต้องกลั้นใจซื้อแต่เป็นซื้อแบบ
ค่ะ
DCA
ค่ะ
เพราะมันเข้าล็อกอย่างที่ผมบอกหุ้นไทยไม่ควร DCA
ค่ะ
แต่หุ้นพวกเนี้ยที่ผม list ไป7นางฟ้า Hyperscaler เนี่ยลองนึกภาพเหมือนตอน Advanced True DTAC สมัยประมาณผมไม่ได้เลย เป็น10ปีหรือยังนะที่เขาลงทุน 4G 5G อ่ะ
ค่ะ
เขาลงทุนเยอะแต่ลองดูหุ้นวันนี้สิเอาทำไฮหมดเลย
อืม อืม
ผมว่าภาพมันคล้ายๆกันเพราะการลงทุนเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นการเอาเงินออกไปก่อน ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวเดี๋ยวเก็บเกี่ยวมันต้อง 2-3 ปีหรือ 4-5 ปีว่ากันไป เพราะนั้นการที่จะ follow buy หุ้นไทยวันนี้แบบซื้อทั้งตลาด ผมคิดว่าไม่ควรไม่แนะนำนะครับควรซื้อเป็น laggard ดีกว่า
ค่ะชัดเจนมากๆสำหรับหุ้นไทยแล้วก็หุ้นสหรัฐนะคะขออนุญาตปิดท้ายที่น้ำมันกับทองคำค่ะคุณกันคะคือตอนนี้มีประเด็นที่อิหร่านกับสหรัฐมีการเจรจาแต่ว่าเจรจาจบไปรอบ2ก็ยังมีความตึงเครียดนะคะสหรัฐเคลื่อนกำลังพลที่เป็นกองทัพฝั่งกองทัพเรือเพิ่มเติมอิหร่านก็ตอนนี้ปิดช่องแคบฮอร์มุสบางส่วนเพื่อซ้อมรบแล้วนะคะมันจะมีผลกับ2สินทรัพย์นี้ยังไงบ้างคะ
ก็เรียบ ถ้าเราทำให้มันเรียบง่ายกับเรื่องนี้นะครับก็คือ เราคิดว่าภูมิรัฐศาสตร์หรือว่าการ ดึงเชงกันของระหว่างมหาอำนาจแต่ละคนเนี่ย ไม่น่าจะ จบลงเท่านี้หรือถ้าจบลง เรามองทุกจังหวะนั้นเป็นการซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยหรือว่าซื้อพวกเขาเรียกว่า alternative asset
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือทองคำแต่ในความเห็นของผมผมจะชอบทองคำมากกว่า เพราะนั้นเนี่ย น้ำมันอาจจะเจอเรื่องของ demand ที่ demand ไม่ supply มันล้น demand เรื่องของรถไฟฟ้าอะไรต่างๆทำให้น้ำมันตอนนี้อาจจะเป็นขาลงทุกๆการเด้งของน้ำมันรอบนี้มันก็คือเรื่องของการปิดช่องแคบหรือเรื่องของการที่ว่าจะจำกัดการส่งออกส่วนใหญ่จะเร่งจะราคาน้ำมันดิบจะเด้งจากเรื่องนี้แหละเพราะนั้นเราอาจจะ move ไปทองคำอาจจะปลอดภัยกว่าเพราะว่าทองคำเนี่ยแน่นอนสหรัฐเขาไม่ได้มีปัญหาคนเดียวเขามีปัญหากันหลายคน
ค่ะ
นะครับนี่ไม่รวมเรื่องไต้หวันเรื่องรัสเซียอะไรต่างๆเพราะนั้นถ้าสมมุติว่าเคลียร์กันได้ทองคำน่าจะกระแทกแรง เป็นจังหวะในการซื้ออีกครั้ง เทคนิคเดียวกับ S&P 500 เลยฮะก็คือการซื้อสะสมเมื่ออ่อนตัวและเป็นการซื้อสะสมระยะยาว
ค่ะ
DCA นะครับเพราะว่าเมื่อวานทองคำก็ปรับตัวลงพอสมควรเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นผมคิดว่าถ้าเลือกระหว่างน้ำมันกับทองคำในแง่ของพอร์ตผมคิดว่าทองคำน่าจะตอบโจทย์ในแง่ทั้งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย
ค่ะ
ป้องกันความเสี่ยงไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้แต่ยังป้องกันความเสี่ยงเรื่องของอื่นๆที่สหรัฐก็มีประเด็นด้วยนะครับ
ค่ะแต่ก็มีจุดที่น่าแปลกใจนะคะเพราะทั้งที่มีข่าวว่าอิหร่านปิดช่องแคบฮอร์มุสบางส่วนซ้อมรบอเมริกาเคลื่อนเรือรบแต่ว่าน้ำมันก็ยังลงค่ะคุณกรรณ์ค่ะ
คือต้องเรียนอย่างนี้ฮะน้ำมันรอบนี้เนี่ย price เรื่องของ ความเสี่ยงระดับนี้ไปพอสมควรแล้วก็ ช่องแคบฮอร์มุสเนี่ย แน่นอนฮะมีผลต่อการ ส่งออกน้ำมันหรือว่า volume อะไรต่างๆที่จะออกไปสู่ทั้งโลกเนาะแต่ว่า ตลาด อาจจะเรียกว่า ไม่เชื่อแล้วกันว่าจะทำจริงหรือแม้กระทั่งการปิดเส้นทางเดินเรืออื่นๆ อันที่หนึ่งบางส่วนในความเห็นของโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆคิดแบบนี้ นะครับแล้วก็สองมันมีคนหลายคนพูดแล้วว่า มันมีความเสี่ยงเยอะในการจะลองน้ำมันตอนนี้ เพราะว่า แน่นอนมันถูกฮะราคาน้ำมันไม่ได้แพงแต่ตอนนี้ global EV penetration ก็แตะขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความจำเป็นในการใช้น้ำมัน ดูแล้วมันก็เหมือนจะลดลง นะครับสาม เรื่องของ demand supply อย่างที่ผมบอกปีนี้ demand ไม่ได้โตอะไรเวอร์วังเพราะว่าเศรษฐกิจโลกก็ ดูแล้วจะโตแบบค่อยๆเป็นค่อยไป แล้ว demand การใช้น้ำมันเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงและตอนนี้ สหรัฐก็เพิ่งเหมือนกับผ่านหน้าหนาวมาแก๊สมันก็ลงคนก็ถ้าจะปั่นโรงไฟฟ้าก็ไปใช้แก๊สเหมือนเดิมเพราะนั้นหลายๆอย่างมันไม่ได้ทำให้ น่าจะต้องลองน้ำมันขนาดนั้นจากเรื่องแค่ geopolitics แล้วมันไม่ใช่รอบแรก ก็คือการ มีปัญหากันอย่างนี้แล้วน้ำมันเด้งทุกครั้งเนี่ย ผมก็จะภาพนี้เราเกิดหลายครั้งแล้ว เทรดเดอร์หรือว่าคนที่เป็นนักลงทุนอาจจะ เลือกที่จะ ไม่ได้เก็งเรื่องนี้กันมากมากเหมือนเดิมแล้วนะครับและอาจจะอย่างที่ผมบอกถ้าต้องเลือกอะ ทองคำจะตอบโจทย์ หลายแง่มุมกว่า
ค่ะ
เมื่อเทียบกับน้ำมันอย่างเหตุผลที่ผมพูดไปทั้งเรื่อง supply demand เรื่องของรถ EV แล้วก็เรื่องของ geopolitics ที่มันก็ต้องบอกว่ามันเล่นมาหลายรอบระดับหนึ่งนะครับ